สวัสดีค่ะจากร้าน TJ Automax หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Honda Civic ค่ะ มาจัดเป็นล้อพร้อมยางนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Honda Civic นะคะ เป็นขอบ 16 ค่ะ เป็นรุ่นเก่านะ แต่ถามจริงพูดตรงๆว่าเห็นล้อแล้วเนี่ยก็ยังสวยงามอยู่นะ ลายเป็นลายก้านคู่นะ แต่แบบเป็นเหมือนตัว V อะค่ะ สวย <coughs> ตัวนี้จับคู่กับยางคัมโฮนะคะ 205 60 16 รวมเทิร์นแล้วจ่ายไม่แพงเลยบอกเลยนะคะ 4 ล้อพร้อมยางราคาไม่แพง เป็นล้อเดิมแท้นะคะ ล้อไม่ได้แตกไม่ร้าวอะไรไม่มีปัญหานะคะ นี่เลยค่ะช่างใหญ่เรานะคะนี่ แต่จะให้ดูอีกมุมนึงนะคะ นี่เลยค่ะ ล้อสวยๆ ยางสวยๆ นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจเป็นล้อพร้อมยาง ล้อเปล่ายางเปล่าติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย แล้วก็ มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ด้วยค่ะ ยังไงวัน ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลนะคะ เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงค่ะยังไงวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ